โปรเจกต์ The Muse of Le Oxi นะครับเป็นโปรเจกต์ที่เรานะฮะได้รับเกียรตินะฮะจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าทุกคนจะต้องว้าวมาก ผู้หญิงคนนี้นะฮะเป็นผู้หญิงที่ถ้าทุกคนได้รู้ว่าเขาเป็นใครเนี่ยทุกคนจะงงแล้วก็ว้าวมากว่าทำไมเราถึงได้ร่วมงานกับผู้หญิงคนนี้ ซึ่งเป็นการร่วมงาน partner กันระหว่าง Rose Gold กับ The Muse คนนั้นนะฮะที่จะมา partner กันในการที่จะผลักดันให้โปรเจกต์ของตัวเซรั่ม Le Oxi เนี่ยประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ อันนี้นะครับเป็นคำถามที่สำคัญมากเลยทุกคนครับ เพราะตอนนี้มีหลายคนอยากรู้มากว่า The Muse of Le Oxi คือใคร เพราะที่ผ่านมาเนี่ย Rose Gold นะฮะทำอะไรก็ไม่เคยเล่นเล็กเลยนะฮะ เล่นใหญ่ตลอดแล้วก็ทำอะไรที่มันไม่ธรรมดา สินค้าทุกตัวจะต้องเป็นสินค้าที่ผลิตแล้วก็พัฒนาจากแหล่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลก ซึ่งวันนี้พอเราเปิดตัวว่าเรากำลังจะมี The Muse คนใหม่ของสินค้าเซรั่มที่ผลิตจากฝรั่งเศสก็คือ Le Oxi คำถามต่างๆ ตามมาเยอะมากว่าเขาคือใคร และก็มีคนเดาเยอะมากในโลกออนไลน์ตอนนี้แบบเดากันไปเยอะมากว่าน่าจะเป็นคนนั้น น่าจะเป็นคนนี้ซึ่งแต่ละคนที่เดาก็โหไม่ธรรมดาเลยครับ ต้องบอกว่าแอบมีเค้าโครงแอบมีถูกด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าความรู้สึกแบบอัดอั้นอยากรู้นะฮะจะจบลงในช่วงพฤศจิกายนนี้ และใครก็ตามที่ตอนนี้เห็นคลิปวิดีโอนี้ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากร่วมงานกับโปรเจกต์นี้ อยากที่จะเข้ามาเป็น partner อยากที่จะเติบโตไปพร้อมๆ กับโปรเจกต์นี้นะครับ Rose Gold เนี่ยพิสูจน์ตัวเองมาเสมอครับทุกคนครับว่าทุกโปรเจกต์ที่เราทำทุกสินค้าที่เราออกจะต้องประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากจะมาร่วมทางนะฮะไปกับโปรเจกต์ The Muse of Le Oxi นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดแล้วครับ สำหรับใครก็ตามที่อยากจะมาร่วมทางกับโปรเจกต์นี้แล้วก็ร่วมเติบโตไปด้วยกันกับ Rose Gold นะครับต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้เราเปิดรับนะฮะตัวแทนจำหน่าย partner และก็แม่ทีมรุ่นแรกของโปรเจกต์นี้สำหรับใครก็ตามที่อยากเข้ามานะฮะสามารถติดต่อมาได้ที่ทุกเพจที่ลงคลิปวิดีโอนี้นะครับว่าสนใจอยากจะเป็นตัวแทนอยากจะเป็น partner หรืออยากจะเป็นแม่ทีมกับแบรนด์ Rose Gold ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าโปรเจกต์นี้จะประสบความสำเร็จไม่แพ้กับโปรเจกต์ Sakana X Araya อย่างแน่นอน เรามั่นใจอย่างนั้น เพราะว่าทุกสิ่งที่เราวางแผนเรารู้ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับวงการออนไลน์ และนี่จะเป็นอีกครั้งที่ Rose Gold จะสร้างความช็อกให้กับวงการออนไลน์อย่างแน่นอน ต้องบอกแบบนี้ทุกคนครับว่าออนไลน์ในยุคนี้นะฮะมีความสำคัญกับชีวิตเรามากนะครับยิ่งนับวันไปเนี่ยชีวิตของโลกออนไลน์หรือว่าโลกออนไลน์หรือว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในชีวิตของเรามากขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับว่าออนไลน์เนี่ยจะมา disrupt หรือว่าจะมาแทนที่ออฟไลน์นะฮะมันก็ทำให้เราเห็นว่าออนไลน์เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทางเลือกหรือทางรอดแล้วแต่มันเป็นทางสุดท้ายหรือทางจำเป็นที่เราต้องทำและเพราะว่ามันอาจจะเลือกไม่ได้เพราะเราอาจจะออกไปนอกสถานที่ทำนู่นทำนี่ไม่ได้ และสำคัญที่สุดคือการที่เราจะมาร่วมทางกับโปรเจกต์ไหนหรือว่าธุรกิจหรือแบรนด์ไหนก็แล้วแต่ในการทำงานนะฮะมันต้องประกอบด้วยองค์ประกอบเยอะมากหนึ่งสินค้าคืออะไร สินค้านั้นมีจุดเด่นจุดขายนะครับแตกต่างจากทั่วไปแตกต่างจากตลาดอย่างไรนั่นคือสินค้าเป็นสิ่งสำคัญเป็นรากฐานแรก ส สอง ระบบของแบรนด์นั้นเป็นระบบแบบไหน ระบบนั้นสามารถช่วย support partner ได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้ Rose Gold นะครับมี ห้า ระบบ auto ในการ support ทุกคนไม่ว่าจะเป็น หนึ่งนะช่วยทุกคนขาย ถ้าใครก็ตามที่มีประสบการณ์การขาย เรามีระบบช่วยขายให้คุณขายถึงลูกค้าขายปลีกได้ง่ายมากขึ้น สอง เรามีระบบช่วยสร้างทีมใครก็ตามที่วันนี้นะฮะเข้ามาแล้วไม่รู้ว่าเราจะสามารถหา partner มาร่วมทางกับเราได้ยังไง มาร่วมทีมสร้างทีม หรือว่าเราจะทำยังไงที่จะมี partner มากขึ้นนะครับเรามีระบบในการช่วยสร้างทีมที่คุณนะฮะเพียงแค่เข้ามาใช้ระบบนี้นะฮะก็สามารถทำได้ สาม ระบบช่วยการ training หรือการสอนงานนั่นหมายความว่านี่คือระบบ Rose Gold University หรือว่ามหาวิทยาลัย Rose Gold ที่เราจะสอนให้คุณทำธุรกิจอย่างมืออาชีพ จากที่คุณไม่เป็นจากที่คุณไม่รู้ สามารถเข้ามาและกลายเป็นนักธุรกิจมืออาชีพ และนี่คือประสบการณ์ เจ็ด ปีของผม ในฐานะ ซี เอ็กซ์ โอ ของแบรนด์ Rose Gold ที่จะถ่ายทอดตรง จากเด็กธรรมดาคนหนึ่งนะฮะที่อยู่ปี สอง มหาวิทยาลัยบางมดนะครับเรียนหนังสือไปวันๆแล้วสามารถมาถึงจุดนี้ได้ วันนี้นะฮะประสบการณ์ เจ็ด ปี ผมจะถ่ายทอดใน Rose Gold University ให้กับทุกท่านนะครับและข้อที่ สี่ ครับ ระบบช่วยแพ็คของส่งของนะฮะทุกคนนะไม่ต้องทำงานออนไลน์เหมือนเมื่อก่อนก็คือว่าต้องเอาของไปกองที่บ้านเยอะๆ ไม่มีทางเดิน วันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้หยุดวันจันทร์ตอนเช้าวันอังคารตอนเช้าต้องมานั่งแพ็คของแควกแควกแควกไม่ต้องแล้วนะฮะของจะถูกเก็บที่คลังกลางของแบรนด์ Rose Gold และทุกคนแค่อยู่ที่ไหนก็ได้ มือถือเครื่องเดียวพิมพ์ออเดอร์เข้ามาออเดอร์ส่งตรงไปที่ระบบกลางระบบกลางส่งของไปถึงหน้าบ้านลูกค้า ไม่ต้องลำบากชีวิตตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียวเอาเวลาไปพัฒนาทีม พัฒนาความสามารถพัฒนาตัวเองอยู่กับครอบครัวไปท่องเที่ยวเอาเวลาพวกนี้ไปอยู่กับสิ่งเหล่านี้ดีกว่า และข้อที่ ห้า ครับ ช่วย reorder นี่เป็นระบบที่ไม่เคยมีแบรนด์ไหนมีและ Rose Gold เปิดตัวเป็นแบรนด์แรกคือระบบช่วย reorder นั่นก็คือว่าวันนี้คุณมีลูกค้าใช่ไหมฮะระบบนี้จะช่วยการแจ้งเตือนลูกค้าให้กลับมาซื้อซ้ำกับเรา เมื่อสินค้านั้นใกล้จะหมดแล้ว ลูกค้าที่ใช้สินค้าของเราจะกลับมา reorder กับเราอัตโนมัติจากระบบช่วย reorder ของแบรนด์ Rose Gold ห้าระบบนี้จะช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้น นอกเหนือจากสินค้านอกเหนือจากระบบนะครับและข้อที่ สาม ก็คือนะฮะในเรื่องของความว้าวของโปรโมชั่นนะ Rose Gold ก็เป็น number one นะในเรื่องของความว้าวและเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของการที่ทริปท่องเที่ยวของ Rose Gold นะครับหรูที่สุดในประเทศนี้หรือว่าในโลกนี้แล้วก็ได้นะเพราะต้องบอกเลยเลยว่าเรามั่นใจมากเลยว่าทริปของเรานะครับเป็น the best ของวงการอย่างแน่นอนนะครับแล้วข้อสุดท้ายการตลาดต้องถึง เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกได้เลยว่าจากที่ทุกคนได้เคยเห็น Rose Gold ทำโปรเจกต์ Sakana X Araya นะครับจากการเชิญคุณชมพู่อารยามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Sakana X Araya ตัวโปรเจกต์นั้น ประสบความสำเร็จมากแบรนด์เติบโตขึ้นเป็นหลายพันเปอร์เซ็นต์และ partner หลายท่านเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็ประสบความสำเร็จกันอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นทำไมถึงต้องไม่ควรพลาดโปรเจกต์ The Muse of Le Oxi วันนี้เพราะถ้าพลาดโปรเจกต์ The Muse of Le Oxi ก็ไม่แน่ใจเลยครับว่าจะมีโปรเจกต์ไหนยิ่งใหญ่และอลังการเท่ากับโปรเจกต์นี้อีกในช่วงเวลานี้ขอบคุณครับ